อ่ะวันนี้มาร่วมงาน เอ็ม ไพ เป็นไงบ้างคะเรา
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ก็ดีใจที่ได้รับเชิญนะคะ ให้มาร่วมงานที่ยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วก็เออก็ก็ดีใจค่ะที่ได้ละครเมีย สองพันสิบแปด เนาะที่แบบว่าช่วยทำให้เป็นกระแส
เออเป็นเรา
ใช่ค่ะ มีพี่บีกับฟิล์มด้วยค่ะ
เอออย่างเราเองก็ได้รับรางวัลด้วยเป็นรางวัลอะไรยังไงคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเออเป็น Top Talk About ค่ะ Memorable Role ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆเรื่องรางวัลนี้มันเป็นการันตีกับความสามารถของเรายังไงบ้าง
คือจริงๆ คือรางวัลเนี้ยก็ต้องขอบคุณทั้งตัวละครด้วย เพราะว่าตัวละครนี้มันก็เป็นตัวละครที่โดดเด่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนพอมารวมกันเอามาปั้นเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลายเป็นว่า เอ้ย มันถึงขั้นแบบได้รับรางวัลเลยก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
หายเหนื่อยเลยไหมคะสำหรับรางวัลนี้
หายเหนื่อยเลยค่ะกับเรื่องนี้เรื่องนี้แบบเป็นเรื่องที่แบบเออสนุกตอนถ่ายก็สนุกแล้วก็เต็มที่กับมันมากๆ แล้วสุดท้ายผลลัพธ์ออกมาดีก็ดีใจมากๆค่ะ
ประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่าคนเกลียดทั่วบ้านทั่วเมือง
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้ยังมีคนแบบด่ากัญญาให้ฟังอยู่เลยค่ะ
จริงเหรอ
ยังมีอยู่ค่ะ มีหลงเหลืออยู่บ้าง
เออ
อ่ะมาที่ชีวิตของแบบว่าส่วนตัวตอนนี้ล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่าเรายุติความสัมพันธ์กับแบบแฟนแล้วกับโชแปงแล้ว
ค่ะ
พอจะเปิดเผยได้พูดประมาณได้ประมาณไหนบ้างว่าสาเหตุ
จริงๆสาเหตุมันก็ คือเหมือนมันก็คบกันนานเนาะแล้วมันก็เหมือนพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันคือพยายามที่จะไปให้รอดแล้ว แต่ว่ามันก็ด้วยช่วงชีวิตด้วยมันเป็นอายุที่คนเรามันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือคนมันเปลี่ยนอ่ะ
เออคือทั้งสองฝ่ายเปลี่ยนไปหรือว่าฝั่งเขาเปลี่ยนไปคะ
อืม คือทั้งสองฝ่ายแหละ แต่ว่ามันเหมือนมันแทนที่มันจะเปลี่ยนเข้าหากันมันดันเปลี่ยนจนมันแบบ จากที่มันโอเคมันอยู่ด้วยกันได้มันกลายเป็นว่ามันไปด้วยกันไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็
มันกลายเป็นแบบว่าไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ คือเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะฝืนจนเกินไป เพราะไม่อย่างนั้นมันก็เหมือนเสียความรู้สึกกันเปล่าๆมันแบบเหมือนมันแบบจะมองหน้ากันไม่ติด แล้วมันก็ เออจะเสียความเป็นตัวเองมากเกินไป มันก็ไม่คุ้ม
เราเคยลองมาปรับจูนเข้าหากันไหมคะตรงนี้
ปรับค่ะปรับค่ะก็คือจริง ๆ มันก็มีปัญหามาเรื่อยๆบ้างแหละ เออตามแบบภาษาคู่ทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถึงจุดหนึ่งมันก็มันไม่เหลืออะไรจะให้แล้วมันไม่เหลืออะไรจะปรับแล้วอ่ะ
เสียดายไหม
วันที่วันที่คุยกันคือเราคุยกันสองฝ่ายหรือว่าไงคะมารี
ค่ะ ก็คุยกันสองฝ่ายแล้วก็เปิดใจคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ ว่าเออเราแบบตรงไหนที่เราไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะ
หลายๆคนมองว่าเราแบบว่าแบบมีงานเยอะขึ้นก็เลยไม่มีเวลาให้เขาพอพอดังขึ้นก็เลยแบบว่าทำให้เราไปไม่รอดเลย
เรื่องเวลาไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าแบบเป็นคนที่มีเวลาว่างแบบเยอะเหมือนกัน เออเป็นคนที่แบบทุ่มเวลาให้กับเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เกี่ยว
คืองานเยอะเราก็มีเวลาให้เขาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ คืออย่างน้อยแบบเออได้กินข้าวด้วยกันวันละมื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือสำหรับเราอะมันก็ถือว่าเออได้เจอกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาที่เราให้เขาไม่พอด้วยหรือเปล่า
เสียดายเวลาไหมคะหกปี
ไม่เสียดายเวลาค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันก็มีทั้งความทรงจำดีๆก็มีด้วย แล้วก็เราก็ทำเต็มที่กับมันเนาะ มันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเรามากในช่วงชีวิตหนึ่ง
ตัวเขามีงอบ้างไหม
แล้วเราก็เต็มที่กับมัน
มารีตัวเขามีงอบ้างไหม
ค่ะ
มียื้อกันบ้างไหมยื้อกันไว้
คือแรกๆมันก็มียื้อกันไปยื้อกันมาบ้างอยู่แล้วล่ะค่ะ
อันนี้มา
แต่ว่ามันก็ไม่รอดอยู่ดี อืม มันก็จบแล้ว
กับสถานะตอนนี้คือเราเรียกว่ากลับมาเป็นเพื่อนกันหรือว่าแบบตัดความสัมพันธ์กันไปเลยคะลูก
เอ่อ ตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่อกันแล้วค่ะ
ไม่ได้ติดต่อเลย
ทำไมถึงเลือกที่ไม่ติดต่อเลยอะ
ค่ะ คือสำหรับเรามันก็ยากอะ คือมันผูกพันกันมาก มันเคยแบบมีความรู้สึกดีๆต่อกันมากๆ แล้ววันหนึ่งจะให้แบบเป็นเพื่อนกันโดยที่เห็นเขาแบบในมุมมองเพื่อนมันก็ยากอะ เออ
เราก็แสดงว่าตอนนี้
คือเลือกที่จะห่างกันไปเลยดีกว่า
แสดงว่าตอนนี้สภาพจิตใจมารีก็ยังไม่โอเคขึ้นกับเรื่องความรัก
ไม่โอเค
ก็โอเคค่ะ คือเป็นทุกอย่างคือแบบสำหรับเราคือจบคือจบด้วยความที่เราทำเต็มที่แล้ว
อืม
เราเราเหนื่อยมาแล้ว เราเจ็บมาแล้วจนตอนนี้คือแบบที่เราออกมาได้ก็เพราะว่าเรายืนด้วยได้ตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เรากลัวว่าคนจะมองว่าคู่เราจบไม่สวยไหมคะคือแบบว่าไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้อะไรเงี้ย
คือมันก็ไม่เชิงว่าไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้ แค่เรามองว่ามันง่ายกว่าที่จะห่างกันไปเลย มันง่ายกว่าสำหรับทั้งสองคนที่จะแบบว่าอยู่ได้
แต่ไม่มีบุคคลที่บุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม
ไม่มีค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยว
อย่างตอนนี้พอเราโสดแล้วเราแบบวาง position ตัวเองไว้ไงบ้างคะลูกว่าจะโสดไปก่อนหรือว่าใครเข้ามาก็เปิดรับ
ก็พูดเหมือนเปิดรับสมัครอะ
เผื่อไงประกาศประกาศ
ไม่อะก็คือส่วนตัวหนูเป็นคนที่เชื่อว่า ถ้าวันหนึ่งเจอคนที่ใช่อ่ะ ถึงเวลามันก็จะรู้สึกว่าใช่เองอ่ะ คือไม่ได้คิดว่าจะต้องฝืนหรืออะไรว่าแบบเออยังไม่พร้อมหรืออะไรหรือวันหนึ่งอ่ะคิดว่าพร้อมก็ต้องรีบหาอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่ามันก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติ ถ้าเกิดเจอคนที่ใช่ คนเข้ามาแล้วสบายใจที่จะอยู่ด้วยที่จะคุยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแสดงว่าเราก็ไม่ปิด
มันก็ได้
ไม่ปิดแน่
ก็ไม่ได้ปิดค่ะใช่ไม่ได้ปิด
แล้วมีเข้ามายังครับแล้วมีเข้ามายังครับปีนี้
ยังค่ะ เร็วไปเร็วไป
อ๋อ
ข่าวเพิ่งออก
ขออนุญาตถามว่าเริ่มมาได้กันกี่เดือนแล้วอะครับ
ตั้งแต่ต้นปีค่ะ
แล้วอย่างตอนนี้ใช้เวลายังไงบ้างลูกก็คืออยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวหรือว่ายังไง
ก็อยู่กับเพื่อนแล้วก็ทำงานเยอะค่ะ ก็ถ่ายละครเยอะกำลังจะเปิดอีกเรื่องหนึ่งก็จะคิวเต็มแล้วค่ะเจ็ดวัน